สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวไทยในเยอรมัน By Far วันนี้จะมาชวนทุกคนทำราดหน้าทะเลค่ะ เป็นราดหน้าทะเลน้ำข้นนะคะ รสชาติเข้มข้นค่ะ อร่อยถูกปากแน่นอน เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เราจะมาต้มเส้นกันก่อนนะคะ เป็นเส้นหมี่ขาวไวๆค่ะ ต้มในน้ำร้อนเดือดนะคะ แค่ประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นค่ะ ให้พอแค่เส้นนิ่มค่ะ ในระหว่างการต้มนะคะ ให้คนเส้นหมี่ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่ติดกันนะคะ แล้วก็ต้มไม่นานค่ะ เมื่อเส้นเริ่มนิ่มแล้วนะคะ ให้เทน้ำร้อนทิ้งได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เปิดน้ำเย็นค่ะ ผ่านตัวเส้นนะคะ เพื่อให้เส้นเนี่ยหายร้อนค่ะ เมื่อเส้นเริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็พยายามเอาน้ำออกจากตัวเส้นนิดนึงค่ะ โดยการบีบค่ะ บีบเอาน้ำออกนะคะ เติมซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ลงในเส้นหมี่ของเรา แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ มาเตรียมผัดเส้นกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ เอาเส้นลงเตรียมผัดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะมาเตรียมหั่นปลาหมึกกันค่ะ ใช้ปลาหมึก 150 กรัมค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตามชอบค่ะ ลูกชิ้นปลานะคะ 40 กรัม และก็กุ้ง 150 กรัมค่ะ วันนี้จะใช้เป็นบล็อกโคลี่ 120 กรัมค่ะ แทนผักคะน้านะคะ เพราะอยู่ต่างแดนเนี่ยหายากมากเลย แต่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ใช้ถั่วลันเตา 70 กรัมนะคะ ตัดเอาหัวแล้วก็ท้ายออกได้เลยค่ะ แครอท 40 กรัมค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยค่ะ กระเทียม 3 กลีบค่ะ ไว้สำหรับเตรียมผัดนะคะ สำหรับน้ำราดหน้าค่ะ มาถึงขั้นตอนการผสมน้ำแป้งเท้าค่ะ ใช้แป้งเท้ายายม่อม 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครไม่มีใช้แป้งมันได้นะคะ หรือแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ น้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวงนะคะ คนส่วนผสมนะคะ ให้แป้งกับน้ำเนี่ยละลายเข้ากันดีค่ะ มาเตรียมผสมน้ำปรุงราดหน้ากันก่อนค่ะ น้ำเปล่า 700 กรัมนะคะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่าใส่เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ 15 กรัมค่ะ ไข่ไก่นะคะ 1 ฟองค่ะ ใส่ผสมกับน้ำได้เลยค่ะ ถ้าอยากให้น้ำซุปเนี่ยมีสีสวยนะคะ สามารถเติมซีอิ๊วดำนะคะ 1 ช้อนชาลงไปได้ค่ะ ใส่พริกไทยดำป่นนิดหน่อยค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่เราจะลงกระทะค่ะ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมของน้ำปรุงราดหน้าเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเรามาเตรียมลงกระทะได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ และนำกระเทียมลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ เต้าเจี้ยว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นำลงไปผัดกับกระเทียมได้เลยค่ะ ผัดจนหอมเลยนะคะ จากนั้นนะคะนำน้ำปรุงราดหน้าที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ ใส่ลงในกระทะค่ะ รอจนกว่าน้ำเนี่ยจะเดือดนะคะ เติมซุปไก่ก้อนนะคะ ลงไปครึ่งก้อนค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ รอจนกว่าน้ำซุปเนี่ยจะเดือดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เติมผักทุกชนิดลงไปได้เลยค่ะ เราจะต้มไม่นานนะคะ หลังจากนี้เพราะว่าเดี๋ยวผักมันจะสุกเกินไปไม่อร่อยค่ะ รอจนกว่าน้ำราดหน้าของเราเดือดอีกครั้งนะคะ เมื่อเดือดแล้วนะคะ ให้ใส่กุ้งนะคะ ลูกชิ้นปลาแล้วก็ปลาหมึกลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะต้มไม่นานนะคะ เมื่อปลาหมึกกับกุ้งนะคะ เริ่มสุกค่ะ เตรียมน้ำแป้งเท้าใส่ลงไปได้เลยค่ะ ระหว่างใส่แป้งเท้าเนี่ยให้คนส่วนผสมด้วยนะคะ จะทำให้แป้งเท้าเราไม่เป็นก้อนค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพอน้ำเริ่มข้นหนืดเนี่ยปิดไฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับราดหน้าทะเลของเราเข้มข้นอร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วทำกินเองที่บ้านง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ จานนี้เป็นเส้นใหญ่ของพ่อบ้านค่ะ อร่อยเหมือนกัน ยังไงกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ฟาด้วยนะคะ ครัวไทยในเยอรมัน by Far วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย